สวัสดีครับทุกคนผมแอนดี้นะครับและวันนี้เนี่ยนะครับตอนนี้ก็กำลังเดินเล่นนะครับประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีในช่วงเช้านะครับก่อนที่จะเข้าไปทำงานนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยผมก็จะไปดูคอนเสิร์ตด้วยนะครับคอนเสิร์ตของวงนะฮะระดับตำนานนั่นนั่นก็คือวง Foo Fighters นั่นเองนะครับเป็นวงร็อกระดับตัวพ่อนะครับของโลกเลยก็ว่าได้นะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยคอนเสิร์ตเนี่ยครับก็จะจัดที่สนาม London Stadium นะครับซึ่งเป็นสนามฟุตบอลนะฮะของทีม West Ham United ใน Premier League นะครับเป็นสนามเหย้านะฮะซึ่งผมเคยไปมาแล้วครั้งนึงนะครับเป็นสนามค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับจุคนได้ประมาณ สี่หมื่น ห้าหมื่น นะฮะไม่เคยดูนะฮะว่าสนามฟุตบอลเนี่ยเวลาจัดคอนเสิร์ตจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวก็วันนี้ผมจะพาไปติดตามดูนะฮะสำหรับวง Foo Fighters เนี่ยผมก็ติดตามมาตั้งแต่ต้นปี สองพัน แล้วนะฮะก็คือเริ่มรู้จัก Monkey Wrench นะฮะแล้วก็เพลง Learn to Fly นะฮะซึ่งเป็นสองเพลงแรกที่ผมฟังนะฮะของ Foo Fighters นะครับแล้วก็ได้ได้รู้จักกับวงวงนี้นะครับ ส่วนวง Foo Fighters นะครับก็เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นประมาณ สอง ปีที่แล้วนะครับนั่นก็คือมือกลองคนเดิมนะครับเป็นชื่อว่า Taylor Hawkins นะฮะซึ่งก็ได้เสียชีวิตกระทันหันนะครับเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับก็เลย ทำให้วงเองเนี่ยไม่ได้ แสดงคอนเสิร์ตนะครับมาตั้งแต่นั้นนะฮะแล้วก็วันนี้นะครับก็จะได้แสดงนะครับมือกลองคนใหม่นะครับชื่อว่า Josh Freese นะฮะถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดนะฮะเป็นมือกลองเคยเป็นไม่ได้ไม่ค่อยได้อยู่กับวงดังๆนะฮะแต่ว่าทำเป็น back backup ให้กับวงดังๆมาแล้วทั้งนั้นนะฮะแล้วก็เป็นเพื่อนของ Dave Grohl นะฮะซึ่งเป็นนักร้องนำของ Foo Fighters มาเป็น สิบ สิบ กว่าปีนั่นแล้วนะครับนั่นก็ประมาณว่าฝีมือก็น่าจะพอตัวนะครับถึงจะได้เข้าวง Foo Fighters ได้นะครับก็เดี๋ยวว่าเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าฝีมือจะเก่งกาจแค่ไหนนะฮะก็เดี๋ยวต้องขอตัวไปทำงานตอนช่วงเช้าก่อนนะครับเพราะว่ามีประชุมประมาณ สองสาม อันนะฮะแล้วก็จะออกเดินทางตอนช่วงบ่ายนะครับพอใกล้ถึงเวลาออกเดินทางแล้วมาพบกันอีกทีนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำงานในช่วงเช้านะครับเดี๋ยวก็ต้องไปเตรียมตัวสักห้านาทีนะครับก่อนที่จะออกเดินทางไปลอนดอนนะครับ ครับก็เพิ่งมาถึงนะครับเป็นห้าง Westfield นะครับก็เปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับมาจอดรถที่ห้าง Westfield แทนนะครับซึ่งห้างนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับ stadium London Stadium นะครับก็ไม่ไกลประมาณสิบห้านาทีนะครับเดินจากห้าง Westfield ไปถึง London Stadium นะฮะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปสถา stadium นะครับเดี๋ยวก็จะไปหาอะไรทานที่ในห้างก่อนสักพักนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขามีอะไรกันให้ทานบ้างนะครับตามผมมาเลยนะครับ ก็เพิ่งสั่ง chicken kebab ไปนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับก็ได้แล้วมาแล้วนะครับเป็น chicken kebab นะครับดูดูนี่ครับ Rosie you wanna point the camera the chicken here ก็เป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับก็มี chip นะครับเป็น fry เป็น fry อย่างนี้นะครับ ก็มีโค้กด้วยนะครับ รสชาตินะครับดูจากหน้าตานะครับก็น่าจะอร่อยอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองทานดูนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง ก็ทานเสร็จแล้วนะครับดูเนี่ยครับไม่เหลืออะไรเลยอร่อยมากครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ London Stadium กันแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะเดินทางประมาณเกือบไมล์นึงนะครับก็จะใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีสามสิบนาทีนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ
And me.
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายนอกนะครับภายนอกห้างนะฮะ นี่ก็มีป้ายนะครับป้ายไปสถานีอ่า สถานที่ที่จัดคอนเสิร์ตนะครับ stadium ฮะ วันนี้ก็ค่อนข้างจะยุ่งนิดนึงนะฮะก็คืออ่าช่วงนี้เป็นช่วงฟุตบอลยูโรด้วยนะครับแล้ววันที่ผมมาดู Foo Fighters เนี่ยก็เป็นวันแข่งของอังกฤษนะครับซึ่งซึ่งเจอกับเดนมาร์กนะครับวันนี้นะฮะแล้วก็แถวๆนี้ก็จะมีลานเบียร์นะครับลานเบียร์เพื่อที่จะฉายบอลให้แฟนแฟนบอลดูนะครับแล้วก็แถวนี้เนี่ยก็เป็นใกล้ๆกับสนามฟุตบอลนะครับก็เลยจะมีแฟนฟุตบอลเยอะเป็นพิเศษนะฮะ และนี่เราก็กำลังเดินทางไป สนามของเวสต์แฮมนะฮะ นี่ก็เห็นป้ายนิดนะฮะ อยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะฮะ สำหรับสนามนี้นะครับชื่อจริงๆก็เป็นสนามโอลิมปิกสเตเดียมนะครับซึ่งก็ถูกสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับสมัยที่ ลอนดอนนะครับเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกนะครับปี สองพันสิบสอง นะฮะ ซึ่งตอนนั้นก็มีการการสร้างสนามอะไรต่างๆมามากมายนะฮะแล้วก็เวสต์แฮมเองเนี่ยก็ได้ย้ายนะครับจากอัปตันพาร์คนะฮะซึ่งเคยเป็นสนามเหย้าที่เดิมนะครับแล้วก็ความจุเนี่ยน้อยกว่านะฮะก็เลยย้ายมาที่ London Stadium ที่นี่นะฮะ เดี๋ยวบรรยากาศรอบนอกจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาตามมาดูกันเลยนะ อันนี้ก็เป็นงานสร้างนะครับเป็นชื่อว่า Bird Nest นะฮะหรือว่ารังนกนั่นเองนะฮะก็สร้างขึ้นมาพร้อมกันกับสนาม London Stadium นะฮะ มันก็มีแม่น้ำนะฮะไหลผ่านมาด้วยนะฮะ นี่ครับ พอเดินหลงทางนี่นะครับ เมื่อกี้กำลังหาสถานที่บัตรประตูเข้านะครับ เพราะว่า อ่า ส- สนามนี่ใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าที่นั่งอยู่ตรงไหนตรงโซนไหนนะครับ แต่ก็ถามเจ้าหน้าที่เมื่อกี้นะครับ ก็พอจะรู้นะครับ ก็เดินไปประมาณอีกประมาณ ห้า นาทีนะครับ ถึง ถึงจะถึงโซนหน้าประตูที่เข้า อ่า ทางเข้านะฮะ ก็มาถึงโซนที่นั่งที่ผมจะต้องเข้าไปแล้วนะครับ นี่ครับ คิวก็เริ่มยาวขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ นี่นะครับก็เพิ่งได้เบียร์นะครับ เป็นเบียร์อัมสเตลนะครับ เอามากินนะฮะ อืม รสชาติแบบเฝื่อนๆนิดนึงนะครับ ไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยสด ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าก็ยังพอได้ฮะ มันเป็นแอลกอฮอล์ฮะ ก็ยังพอได้ครับ ตอนนี้ก็กำลังรอเข้าคิวซื้อเสื้อนะครับ เป็นเสื้อ merchandise นะครับ ของ Foo Fighters นะฮะ นี่ดูคิวครับ เข้ามาข้างใน stadium แล้วนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศภายในสนามนะฮะ ก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะฮะ ดูข้างล่างนี้นะครับ คนก็เริ่มเข้ามาแล้วนะฮะ อ่า ทางด้านล่างนี่จะเป็นโซนยืนนะฮะ เป็น standing นะครับ ticket แต่ว่าโซนที่ผมมาเนี่ยครับ เป็นโซนนั่งนะฮะ เป็นโซนนั่งบนอัฒจันทร์นะฮะ นี่ก็ดูนะครับ นี่ก็คือเวทีนะฮะ เวทีหลักนะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่นะฮะ ค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังคนก็ยังไม่เต็มนะฮะ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลานะครับ ครับ คนดูก็เริ่มเข้ามานะครับ อีกประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ กว่า Foo Fighters จะขึ้นมานะฮะ ขึ้นมาเล่นนะฮะ เดี๋ยวไปหาที่นั่งกันดีกว่านะครับ ไปดูว่าผมจะไปนั่งที่ไหนนะฮะ และนี่ก็คือที่นั่งผมนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ วิวสำหรับที่ที่นั่งของผมนะฮะ ก็เป็นข้างๆทางด้านซ้ายของเวทีนะฮะ ก็ไม่ไกลมากนะครับ เมื่อกี้วงแรกก็เพิ่งเล่นเสร็จไปนะครับ วงชื่อว่าวง Shame นะฮะ ก็มีตอนสุดท้ายเพลงสุดท้ายนะครับนั่นก็คือขึ้นไปโดดนะฮะโดดลงไปกับคนดูนะครับกลุ่มคนดูแล้วก็มีเขาเรียกว่า wave นะฮะเล่นเล่นแล้วแบบโดดลงไปแล้วคนดูแบบให้เขาเลื่อนไปในคนที่คนดูนะฮะก็คือสนุกมากนะครับ วงแรกนะฮะวงวง Shame นะฮะเดี๋ยวมาดูวงต่อไปนะครับว่าจะเป็นสนุกเหมือนกับวงแรกไหมนะครับ คนก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ หลังจากวงแรกนะฮะเส้นเล่นเสร็จไปนะครับ เมื่อกี้นี่คนก็เริ่มเข้ามาค่อนข้างจะหนาหูหนาตาขึ้นมาประมาณนึงนะฮะ กลุ่มคนดูหน้าเวทีก็เริ่มจะเต็มมาแล้วนะครับ แต่ว่าตรงกลางเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าก็เริ่มจะหนา หนาหูหนาตาขึ้นมาบ้างนะฮะ
I need a lie down, only just got up. I feel so your dream driving in my car. What makes you think I would have looked up people probably when I'm touching you? We've got a couple more for you.
จบไปแล้วนะครับ วงที่สองนะครับ วง support นะครับ ชื่อว่าวง Wet Leg นะฮะซึ่งก็การแสดงก็ค่อนข้างจะดีพอสมควรนะครับ เพลงที่เล่นไปเมื่อกี้เป็นเพลงเต้นซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ดูคนดูนะครับ แถวสนามนะครับ ก็เริ่มเอ่อเข้ามาเต็มความจุแล้วนะฮะ วงต่อไปก็จะเป็นวง Foo Fighters เล่นนะครับ เดี๋ยวก็รอประมาณสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ แล้ววงต่อไปก็เป็นวง Foo Fighters นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศก่อนวง Foo Fighters ขึ้นนะฮะ นี่คนดูก็เริ่มเข้ามาเต็มแล้วนะฮะ แดดตอนนี้ก็ร้อนมากนะฮะ ประมาณ ยี่สิบ ต้นๆ ยี่สิบ กลางๆนะฮะ ก็คือเหงื่อแตกเลยนะฮะ เป็นหน้าร้อนนะฮะ ช่วงเดือนมิถุนา นี่นะครับ ก็คือบรรยากาศนะครับ ห้า นาทีก่อน Foo Fighters ขึ้นนะฮะ คนดูก็เริ่มเต็มสนามแล้วนะครับ เริ่มมีการ test sound แล้วนะครับ
So, I'm really gonna try to do my best to make you guys happy tonight. Kinda. I got a question. How many people seen the Foo Fighters before? Some of y'all seen us. It's a fucking beautiful night, too. But I, I'm a little divided. Do I stay or run away and leave it all behind? Fucking kicks ass all night long every night. Josh Freese right there. We've been friends with Josh for about thirty years. Just down, shake it out. Truth or consequence, say it aloud. Use that evidence when I talk about it. Aries all, treason's all.
Rendezvous. I'll never be your lucky man. Believe there's something else. And that's your news. But I know you. What was? How are you? Thank you for waiting three hours to come play drums with us. Hey, thanks, man.
ครับก็จบไปแล้วนะครับคอนเสิร์ตก็ต้องขอบอกว่าอ่าคุ้มค่าจริงๆนะครับกับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับเล่นไปทั้งหมด สาม ชั่วโมงกว่าๆนะครับเดฟโกรเนี่ยร้องแบบ อ่าแบบตะเบงเสียง สาม ชั่วโมงกว่าๆนะครับไม่รู้ว่าทำได้ยังไงนะครับแล้วก็แบบอ่าคุ้มค่าเงินจริงๆนะครับแล้วคุ้มค่าเวลาที่มาวันนี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามอ่าช่องผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกอ่ากับอ่าการดูกับคลิปของผมในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ